อ่ะฟัง ฟังได้เจ
เต็งสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวอีตามอีกแล้วเนี่ย
อ่ะชม
เปิดหน่อยรุ่นหน่อยได้ซาดีมันเหลี่ยมลงแจ็คมันต้องมีสี่สองตัว มีสี่สองตัว
บ่มีจักสี่
อืม
บ่ได้มันสิลัง
สามสามสองว้าว
สามสามสอง
โดนเลยดิ โอ้โดนเต็มเลยเนี่ย
เต็งสอง
โดนเจ โอ้เหลี่ยมลงเป็นสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นไป ต่ำสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 18 19 20ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 12 13 14 15 16 17 8 9 30ไป
โอเค
โอ้ สิเป๋าสามกับสิบ่เป๋าคือบ่เป๋าโลด
อืมเป้าบ่ได้
เป๋าได้เป๋าบ่ได้อ่ะฟัง
เปิดนี่มันจากสิเป่าสาม
เดี่ยว สาม อันนี้สามเอี่ยวเนี่ย
อืม
โอ้
หกใบ
เอามาใส่พี่ ตัวหนึ่ง10ใบบ่
หมื่น
เปิด ห้าห้า
เปิดเอี่ยวกันที่เจ๊เปิดเอี่ยวกันที่
ห้าห้าเอี่ยว ห้าห้าแล้วก็ห้าเออ
โอ้ โห
กินเบิด
สี่สี่ห้า
กินเบิด
โอ้โหที่เราแทงสีเต็งสี่ หลุดด้วย
<laughs> เนาะป่าเนาะเสียดายเนาะ เออ
ชอบสี่กลายเป็น
เออ เออตาก่อนคือประมาณเนาะป่าเนาะเสียดายเสียดายเดี๋ยวตานี้เอาไหม
เอี่ยว
ให้เจ้เพิ่นยัด เอาฟัง
ต่ำสาม แปด
532
ลูกนี่เว้ย แปลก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 
แปดใบ บอกเอาไปใส่ผีซองสามใบดีกว่า
ชอบสามสามเลยเว้ยสามสี่อ่ะ
สามสี่บ่มีดอกป้า
8,000นั่น
ออก3 ซีซีได้ไหม3 ซีซี <laughs> เอาเบิร์ด
บ่ออกแล้ว
สามก่อนสามก่อนลูกแรกห้าสี่เอี่ยวโอ
เออกินเบิดบัดเนี่ย3
้
2กับบ่มีเด้อ
หลุดสาม
กินเบิด
ได้ใส่หาตำอยู่จัก10ใบ
หลุดสามเฉย
เออ
เอ้ยหลุด
น่าเจ๋เนาะ เอาฟัง
เอี่ยว สามกับเอี่ยว
ห้าตำ
สามกับเอี่ยว
นี่เข้าไป
มีเอี่ยวแล้วกัน เดี๋ยวนะ สามเอี่ยว
อยากบ่เจ๊ โอ้อยากได้ไหน
ยากยากไหมสิยากขึ้นยากไหม
อิหยัง
ยากไหม
ยากหยังอ่ะ
บ่ยากติ
ยากเฮ็ดหยังอ่ะ
ยากอีก
เอาย่านหยังอ่ะ
เออยาก
อ๋อ บ่ลงทุนก็ได้แล้วเจ้ามืออะ
บ่ได้แล้ว
สามสามสามเนี่ย
ย่านตกใจ
โอ้เอี่ยวอยู่หกหก
เดี๋ยวรอกินเบิดบ่ลงทุนก็ได้คือโอ้เจ้ามือบอกแล้วไปอยากให้เสียให้หยัง
โอ้โห
จั่งซี้ก็กินคือเก่านี่เห็นบ่ ลูกค้าก็พากันอยากเอาทุกตัว
มีเอี่ยวแต่ไม่มีสาม
เออมีเอี่ยวของบ่มีสามน่าจะออก6 3เอี่ยวเนาะ
น่ามีสาม
ให้เจ้เพิ่นได้เสียเงิน เอาฟัง
สามนี่ ไว้
บ่ถือกี่ดีบ่
ไว้ สามเอี่ยวไว้
มันบ่อยากเด้งแล้วมันอยากได้เงินคืนหลายมัน มันตดอย่างเดียวในช่วงนี้เจ๊
สิเอา เงินคืนให้ได้
เอาเงินคืนก็ได้น้อยคันเด้งนะ
มา ทั้งหมดน่ะมันใส่4 5 6
เออ ออกวันทูคอตาเลย
ไม่ใช่
วันทูคอโลด วันทูคอ
ไปอยู่ใส่ 12
โอ้ยสามสอง
เอาเนี่ยเอา คืนไปกินเบิร์ด
กิน โอ้โห
กินเบิร์ด
เห็นสามแล้ว
เออ เห็นสามแล้วก็คือบ่เอียวแน่นอนให้เจ้เพิ่นเสียเงิน
สามสามเหี่ยวแล้ว
เรียบร้อยแล้วคันสามสามเอียวเนี่ย
ใส่6สูงก็ได้เลย
ใช่จังสันละมันจังถือยามได้ได้หลายออกสี่หกก็ได้หลาย นะเจ๊เนาะ อ๋อ
อืม
มาแล้วเจ๊
วับ สามอีกแล้วมา
บางมันออกยังไง ไปอยากสี่
ต่ำสาม
มันออก4 4 6 4 4
ต่ำสามก็ สามสี่เลยอ่ะ
3 4ว่ะเอามาอยู่6สูงกว่า
สามสี่กับต่ำสาม
อันนี้กี่ใบ10ใบ
10 ใบอันนี้ก็10 ใบ
10ใบ
เปิด
บ่ได้เงินคืนไม่ยอมเลย
หาซี่เอียวตอนนี้
จะไปอยู่ไสก็จะไปอยู่ไส
สามสี่
สามสี่บ่ถือก บ่ถือก เอออันเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่นแล้ว
จะใส่3 4ว่า10 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้หกได้ 60,000
10,000
ไป
20,000
เต็งสี่
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
30,000
30,000
แปดเก้าสิบไป ขอบคุณนะจ๊ะเจ๊ที่ช่วย
40,000
40,000
ขาดทุนมาอีก
ขาดทุนอยู่แล้ว
ตกอีก20,000
ผม ว่ามันจะออกห้าสี่เอียว
ห้า จกกระเป๋าอีก20,000
จกกระเป๋าตัว
อืม
จกรถตัวเจ้าเจ้ากระเป๋าเต็มเงินเต็มถุงนึงเอาฟัง นะเจ๊เนาะ
สี่ต่ำ
สี่
ง่วงนอนไปหากินซื้อกาแฟกินบ่
เต็งสี่
นั่นแหละ เต็งสี่ถือ
ถึงซี่บ่ถือหรอกเสื้อข่อยโลด
สามสองเมตรนั่นละ ไม่สี่สามก็สี่เดียวแล้ววะ
ไอ้สีต่ำมันบ่มีออกปะ
บ่มีบ่มีจักอัน เชื่อข่อยโลด
สี่ยังไงต้องอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
สี่จั่งใดก็บ่มี
ผมขอเปิดรุ่นหน่อย
เดี๋ยวข่อยเต็งหกเนี่ย
อ้าวอยากไป
เต็งหก สามสี่ห้า
3 4 5ไปไป
เท่าไรเจ๊เนี่ย
20 ใบ
20 ใบเลยตดยาว
ผู้ใดมาโทรมาหยัง
ตดยาวตดยาว
ให้คนจะทำมาหากิน
ลูกน้องวะ ลูกน้องข่อยโทรมาบ่ แหน่เดี๋ยวจะอันนี้ขยับขยับ เอาเปิด
เดี๋ยวผมเปิดแล้วผมลุ้นเลยนะ
ปิด
5
เอาข่อยยักเจ้าของโอ้
เอาไปที่เดิม
5 5 5 2โอ้โห
บ่ถือเด้อกินเบิด
โอ้โห
บ่มีไผยักกิน
ออก5 5 2เสีย
กิน กินเปล่า เอามา อ่ะ ฟัง
เอียว นี่3 ต่ำ3ตับเดียว
กี่ใบนี่
10 ใบ
เป็น16
แล้วก็10 ใบ
อ่า
กักดีกว่า
กากโลด เบิ้ง เฉลย เลขที่ออกกินหมดอ่ะไปเฮ้ยหา42ถึกเนี่ยวะ
5 4 2
อันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมื่นหนึ่งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ของไปเนี่ย เจ๊โอ้เจ๊คือแม่นแล้ววะ
ไปดีละ
นี่โดนตับเอี่ยว 10,000เราได้ 30,000
อันนี้แค่หมื่น
20,000
20,000
20,000จ่ายอีก 10,000
อ้าว 10,000หมดตัว
ครบแล้วบ่
ครับครบแล้ว
อ่ะฟัง เดี๋ยวแบบเห็นเห็นเดี๋ยวละ
ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เต็ง4
พวกนี้มันทนแห้ง
อันนี้ต้นสี่ต่ำเลย
แล้วจะอะไรเงิน
สี่ต่ำเต็งสี่
เต็งหก สี่ต่ำ653นะ
อันนี้อะไรเนี่ย
63
63ต้นสี่สี่ต่ำ
พาเพิ่นมั่นใจแห้ง
653นะ
เจ้าเสร็จแน่เอาเปิดบ่เนี่ย เสร็จป๋าแน่นอนป๋าเพิ่นมั่นใจเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นบ่ยักนะ
เจ้าละ40
เจ้าคนที่สิเสร็จเรียบร้อยกินเบิด
บ่มีหก
โดนแต่เต็งสี่โอ้ย
<laughs> กินเบิดแต่เจบ่มีหกจ้า
เต็ง40,000ได้สอง โดนแต่เต็งสี่ตัวเดียวเนี่ยแหละ
อ่ะ
เกือบมันได้สี่ต่ำเนาะ
ฟัง ฟังเกะ
เต็งสี่ โต๊ะสี่ต่ำ
มีสี่อยู่บ่ เขย่าหนีบ่ได้เด้
มันวิ่งกอกรอมันต้องอยู่ลูกหนึ่งสี่
แม่นบ่
อยู่แน่
เปิดเบิ่งปลา
วิ่งกอกล็อกกอกล็อกออกไปเบิดแล้ว
พูดยากนะกับผู้ไหล
แต่ผมเต็งสี่ไปแล้ว
อ้าวชม
ยังไงก็ต้องมีอ่ะลูกหนึ่ง
เออมีบ่ล่ะมีบ่ล่ะหายเบิด
เดียว
สองสามเอียว วันตุคอ
สี่เอาวันเนี่ย้
โอ ยเต็มเลยว่ะเนี่ยข่อยอะบ่มีบอลจับบ่เนี่ย
ถึงเบิดเลย
เรียบร้อยบ
อย่าได้เอา
่
5 4
ไปชุดเคลียร์ก่อน
เปิดเห็นแล้วเอียวก่อนเลย
5 4 2 3 4 5
สามสี่ห้าห้าสี่สองเต็งห้า
เต็งห้า คากบ่บาด
ขากบ่นี่บ่ของเจ๊
แม่นล่ะ
เอาเต็งไปก่อน
นับเบิ่งก่อนหนึ่งสองสาม
สี่ต่ำข้อยก็เสีย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
สี่ต่ำจะจักใบ
หมื่นหนึ่งใส่ของเจ๊อีก
นี่
นี่บ่ห้าสี่นี่บ่
เออ
20,000 30,000 40,000
เออ
แต่ละอีก
นี่อีก
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไอ้
เอาเงิน
50,000แต่ละอีกไม่แม่นเบิดเลยบ่
นี่อีก
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ60,000
เออนั่นแหละเว้ยอ่ะ
ห่วย
จ่ายปลาทอน
60,000บ่ทั้งหมดของเจ้า60,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสอง
เอ้ามันออก5 4 2 เต็มตัวน่ะ
สามสี่
โอ้ย 5 4 ยาว
ห้าที่ยาว ห้าที่ยาว
โอ
ยังจะจ่ายยังพอดี
้ยเนาะ
ห้าที่ยาว
พอดีไป
10,000ละหนึ่งสองสาม
อ่ะของปลาสี่ต่ำ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000
อืม อืม
ทั้งหมดมันเท่าไหร่ก็
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ50,000หนึ่งสอง
60,000 อืม
อันนี้สีต่ำ
สามสี่ห้า
อันนี้สีต่ำของผมโอเค
อืม
เจ็ดแปดเก้า
เบิดเท่านั้นจ้ะ
ครับ
สิบเอา
เหลือแต่ติ้งแต่ตับ
ครบ
เต็งของคน
ไอซี 10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนก็ได้ 60,000 แหละ แต่ตัวอยากแต่ทุนมัน
10,000 ของปลา10,000เนาะปลาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ
เอา 10,000เต็งสี่ หมดมันเรียบร้อย
กินดอกบุ้ง
เจ๊เจ้าได้อยู่ติคอยว่าเจ้าบ่ได้เลย
คนก็ได้ต้นนี้ดิ
ได้ตัวไหน
ได้ต้นนี้ได้ทุนมันนี่
ได้ตัวไหน
คนก็มาได้
ได้อืมได้อืมได้จ่ายอ่ะ
ตัวจะจ่ายให้ดิ ตัวจ่ายหัน
อ้าวฟัง
ให้ป้า อันนั้นมันให้ข่อย
แม่นอยู่ดอกเจ๊เจ้าได้
ต้นมันแม่นบ่ล่ะ
ได้หลายตานี่แล้วเจ้าสิบ่ได้
หมอตัวนี้ข่อยข้าแต่เว้า
เสื้อคอยโลด
สิเขย่ายังสวดเว้าอยู่
<laughs> มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
เอาไปอีกสิต้นเบาลาก็ได้
กักห้าสี่
อ่าก็ห้าสี่โอเค
ตัวละหมื่น
เออ โอ้ เดี๋ยว เอาแน่นี่กักห้าสี่กับเต็งห้า นี่ กับหกหกเอียวนี่
เอามานี่
เอาไปใส่เลย
จักหมื่น20,000จะหกใหญ่ติ
อืม
เอาก็หาสี่
โอ้ถูกใจมากเลย
เอาเปิด ถูกใจมากเลย
ถูกใจมากเลยเจ๊
เปิด
สี่กับห้ามาแน่นอนอ่ะ
เรียบร้อย
โอ
เรียบร้อยหกเอียว
้
กักหกเอียว
ตอนเด็กก็เต็งหาอันนึง
เอากระกักห้าสี่
รายการเด้อเดี๋ยวนะ เนี่ย อันนี้คืนทุนเป็นบ่ คืนทุนนะอ่ะคืนทุนไป คืนทุนไปอ่ะ เดี๋ยวเจ้าจ่ายกักหกเอียวมามันทั้งหมด30,000 30,000นี่เจ้าต้องซ่อมมาอีก 15,000ซ่อมมาอีก 15,000
คนใดนี่นี่ตัวแรกนี่
ได้อีก10,000เป็น 20,000 20,000ข่อยซ่อมแค่5,000พอ
จะ 20,000จ่าย 5,000
เดี๋ยว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเนี่ย
เอาไปยัง เอาไปยัง
<laughs> เอานั่นได้แค่5,000น่ะ
เอาไปสิละ5,000
เอาก็ได้แค่5,000เนาะ
จะเอาไปกลางเดียว
เอาก็กักหกเอียวมันออกดอก
มันเอี่ยวมันมีสองดอก
หกเดียว สองสอง
30,000 ได้เนี่ย30,000ได้30,000ได้ 45,000
30,000 30,000จะได้45,000
แม่น45,000ข่อยจ่าย20,000เจ้าซ่อมมาเท่าไหร่ เจ้าได้แค่20,000เอาสิเอา
พอได้ดอกหนึงจะได้ดอกหนึงเอา
เอาสิเอานี่เด้อกักหาหาซีนบ่เอา
หาสี่เอามาไว้เด้อ
เออเอาไป
ขึ้นทุนไป
เอานี่ไป แต่เจ้าคิดบอกเอาไม่ให้ข่อย45,000ป่ะนี่ เอา45,000ป่ะนี่เออ
เอา ให้เจ้า 45,000บัดนี้เขาได้ในนี่เด้อีก
30,000แล้วเอา 30,000 เออนั่นแหละ30,000จ่ายมา45,000ซะก่อนเดี๋ยวข่อยจะคืนไปให้หรอก ถ้าเจ้าบ่เข้าใจ
อ่ะ
อีกอันนี้เท่าไหร่15,000แม่นบ่เนี่ย เอานี่เอานี่ไป
บ่ขอกลางหาสี่ได้ล่ะ
กักหาทีของพี่คืนทุน
เออ
อันนี้เออแม่นละเอากากหาสี่
กลางหา จะสิบ่ได้45,000
อันนี้คื
กากหาสี่คืน
ข่อยเอามากลางหาสี่
นทุน
กากหาสี่คืน
อีกรอบสองนี่
แล้วเขาเอาไปกักหาทีรอดเลย
ก็ รอบสองก็ให้ไปเลยนะว่า
ใส่สิทันได้ให้
เอามานี่เอาขึ้นมาปะเอาขึ้นมาเงิน คือสิบ่ได้ให้มานี่เอาปะขึ้นมา
เอามามาเด้อ
เอานี่เอาอันนี้ปะอันนี้เจ๊นี่เอาหักกากห้าสี่เอาไป อ่ะตัวนี้เงินเก่าเอานี่กากห้าสี่เอาคืนไป
45,000
เออหกเอียวขึ้นมาวันเนี่ย เออเนี่ยมันก็ได้ก็ซ้ำเก่าตัวเจ๊เจ้าก็จะขึ้นหยังหลายกระโดกกระเดียเถอะเฮ้ย
ยังจะเต็งหา บ่ยังจะเต็งหา
ก็นั่นแหละก็ยังเตะหาข้อยก็ให้เจ้ายังไงเนี่ยไงนี่ไง
เต็งหาข้อยก็ต้องได้20,000
นี่ไงนี่ไง ก็นี่ไง
เออกระถือนี่
โอ
แต่สิมาข่อย 5,000มันบ่ถือนี่
้ยเจ้า เออนั่นแหละก็นี่ไงข้อยก็ให้เทื่อละแผงไงอันนี้เนี่ย
มาข่อยจะให้
เลข 20,000
เดี๋ยวเดี๋ยวป่ะ
นับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยได้5,000นี่
เออแต่สิมาให้ข่อย5,000ข่อยก็คิดบ่ถือเด้อเนาะแทนที่ว่าข่อยแทนที่ว่าจะได้ดอกหนึงข่อยได้เนาะเจ้าได้ของข่อยได้ดอกเดียวหั่นน่ะ
จักแล้วเจ้าว่าเจ้าบ่ทันได้ได้เนาะ เจ้าหากว่าเจ้าบ่ได้เนาะ
ข่อยได้ดอกหนึงเนาะ
หาเอี้ยวเจ้าหากว่า